ไม่มีอะไรจะหยุดความปังของหนุ่มคนนี้ได้แล้วจริงๆค่ะสำหรับ Akin ว่าที่นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งเอเชียแถมยังได้รับการโหวตให้เป็นหนุ่มน่ากอดอันดับหนึ่งติดต่อกันถึงห้าปีซ้อน
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
การแข่งขันในวงการบันเทิงตอนนี้สูงมากยิ่งคุณฝึกหนักเท่าไหร่มีความสามารถรอบด้านมากแค่ไหนโอกาสก็จะยิ่งวิ่งเข้าหาคุณเยอะขึ้นตามไปด้วย
จะมีโอกาสที่ผมได้ร่วมงานกับพี่ Akin อีกครั้งด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าคุณดังมากพอ
เป็นนักแสดงต้องทำงานด้วยกันช่วยเหลือกันแต่ก็อย่าลืมนะ สุดท้าย ก็ต้องแข่งกันเองด้วย
ทั้งฉันและนายก็ทำเพื่องานกันทั้งนั้นแหละ
จำไว้นะจินรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมมันมีแค่คนเดียว
ผมรักพี่นะ ผมอะละสายตาจากพี่ไม่ได้เลยผมอยากจะมองพี่แบบนั้นไปตลอดเลย
หา ตั้งแต่วันนั้น นาย ก็เป็นเจ้าหมาตัวน้อยของฉันแล้ว
ไอ้ท่อนไม้ ไม่ใช่ตอนนี้
กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยทุกเรื่องที่กูได้เล่นกูก็ขายน้ำแลกกับบทกับผู้จัดทุกคนนั่นแหละ
ถ้าผมจะโหวตให้พี่นะ ผมสู้โหวตให้ตัวเองดีกว่า
พี่เคยถ่ายงานกับพี่ Akin ด้วยเหรอครับ
เคยสิแต่จินน่ารัก
ถ้าพี่ลงจากรถตอนนี้ ผมจะไม่ตามพี่อีกเลย
ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสังคมข้างนอกนั่นจะมีที่ยืนให้กับดาราสองคนที่เป็นอะไรนะ แอล จี บี ที อะไรเนี่ยหรือเปล่า
ช่วยเช็คให้ละเอียดอีกทีว่าไม่เหลือ backup รูปไว้ที่ไหนอีก ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีนะ
พี่จูดี้รู้ใช่ไหมครับว่าใครเป็นคนปล่อยรูปพี่ Akin
จินมีอะไรมาแลกอ่ะ
ฉันนึกว่านายเกลียดฉันเข้ารักสิ
ต่อให้ใครจะว่าพี่ยังไง ผมก็ไม่มีวันเกลียดพี่หรอก